สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซลล์กอฟโคยูฮานะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาชมสำหรับเจ้าตัวรุ่น 4 ประตู Hi-Lander ตัวยกสูงเกรด LDA นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะราคาเงินสดอยู่ที่ 875,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวันที่ 1 เมษายน ปี 2566 ก็มีส่งมอบรถใหม่ป้ายแดง 1 คันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 4 ประตูยกสูง Hi-Lander นะฮะ 1.9 เกียร์ออโต้เกรด LDA นั่นเองก็จะเป็นเกรดเริ่มต้นของตัวยกสูงนะฮะราคาเงินสดอยู่ที่ 875,000 บาทนะสำหรับเกียร์ออโต้รุ่นนี้มีด้วยกันถึง 4 สีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกแบบในคลิปนี้เพิ่ม 7,000 บาทนะฮะแล้วก็สีดำสีบรอนซ์เงินสีเทาแลมโบนะฮะ4สีนะฮะ สำหรับเจ้าตัว 4 ประตู Hi-Lander LDA นะฮะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะระบบไฟหน้าของตัวนี้นะฮะก็จะเป็นระบบไฟแบบ Bi LED Projector นะฮะตัวนี้ก็จะมีไฟ Daylight มาให้ในชุดเลยนะฮะพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะฮะตัวนี้เห็นไหมฮะไฟตัดหมอกของตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะฮะนะยังไม่ใช่ LED นะแล้วก็กระจังหน้าของตัวรถของตัวนี้นะฮะก็จะเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะฮะสีเทาดำตัดด้วยสีโครเมียมนะฮะ2ชั้นเลยแล้วก็มีเขี้ยวเล็ก 2 ชั้นแบบนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ ISUZU สีโครเมียมเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวลายกระจังหน้าของตัวนี้นะฮะก็จะเป็นลายนอนแบบนี้เลยนะพร้อมกับด้านแก้มของตัวรถแบบนี้นะฮะก็จะมีตัวลาย Kevlar มาให้นะฮะนี่เห็นไหมฮะKevlar แบบนี้มาให้เหมือนกันเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะหูกระจกของตัวรถนะฮะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะตัดด้วยสีดำพร้อมหลอดไฟเลี้ยวแบบ LED เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Hi-Lander นะฮะถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะเป็น Cabo นะฮะถ้าเป็นตัวสูงก็จะเป็น Hi-Lander นั่นเองนะฮะ บันไดข้างของตัวรถนะฮะก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะฮะตัดด้วยสีดำนะฮะก็ แข็งแรงนะฮะขึ้นเหยียบได้สบายเลยนะฮะตัวนี้เนาะนะฮะค่อนข้างจะคงทนเลยเบ้ามือจับของตัวรถนะฮะก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เหมือนกันนะถ้าตัว Hi-Lander เนาะสำหรับเจ้าตัวเกรด LDA นะฮะตัวนี้จะได้ล้อขนาด 17 นิ้วนะฮะ17 นิ้วยาง Bridgestone นะฮะตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็นเกรด Z ก็จะได้ล้อขนาด 18 นิ้วเนาะอ่ะมาดูกรอบไฟท้ายของตัวรถรุ่นนี้กันบ้างนะฮะกรอบไฟท้ายของตัวนี้นะฮะก็จะเป็นกรอบไฟสี ดำนะฮะตัดด้วยสี เขาเรียกว่าอะไรสีเทาดำแบบนี้เนาะแล้วก็กรอบไฟเลี้ยวไฟเบรกแบบ LED นะฮะพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟเบรกนะฮะเป็นหลอดไส้ธรรมดาเนาะแล้วก็โลโก้ ISUZU นะฮะสีโครเมียมแบบนี้เนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นมือเปิดสีโครเมียมเหมือนกันนะฮะพร้อมกับกล้องมองถอยมีมาให้แล้วนะฮะสำหรับรุ่น LDA นะฮะ บันไดขึ้นนะฮะ2 step นะฮะเหยียบขึ้นนะแล้วก็กระบะ liner อันนี้ติดตั้งมาให้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ไฟเบรกดวงที่3นะฮะมีมาให้เหมือนกันทุกรุ่นนะ ISUZU ได้เหมือนกันหมดเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เกรด LDA ก็ได้เป็นกระจกไล่ฝ้าแล้วเหมือนกันนะตัวนี้เนาะ อ่ะไปดูข้างในกันดีกว่าฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะด้านในของตัวรถก็จะเป็นโทนสีดำนะฮะเพดานสีโทนสว่างเนาะแผงประตูด้านข้างนะฮะก็จะเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะฮะเนี่ยแบบนี้นะสีดำแล้วก็ ตัดด้วยตัวนี้เบาะรองแขนนะฮะบุนุ่มด้วยผ้านั่นเองเนาะช่องเก็บแก้วนะฮะแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะฮะแต่บานฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้เนาะ central lock นะครับตัวล็อก กระจกไฟฟ้านะฮะแล้วก็ปรับกระจกมองข้างนั่นเองเนาะพวงมาลัยของตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะฮะมี multifunction บนพวงมาลัยรับสายวางสายโลโก้ ISUZU นะฮะตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจของเขานะฮะกุญแจรีโมทเหมือนกันเนาะแต่ว่าไขสตาร์ทนะครับตัวนี้เนาะกุญแจรีโมทไขสตาร์ทนะครับตัวนี้ถ้าเป็นออโต้ก็จะมีตัว เขาเรียกว่าโหมด A off แบบนี้มาให้นะฮะไว้สำหรับเวลาเรา ต้องใส่ belt นะใส่ belt นะฮะขับรถอยู่เหยียบเบรกติดไฟแดงนะฮะรถมันจะดับนะก็มันเป็นการตัดกำลังเครื่องยนต์ลงเนาะก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงนะฮะอันนี้ฝากระโปรงฝาน้ำมันนั่นเองเนาะนี่นะฮะ สำหรับแผงคอนโซลด้านหน้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้มาให้นะฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีช่องเก็บของไฟผ่าหมากนะมีมาให้เหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวนี้นะฮะกระจกมองหลังก็จะเป็นกระจกแบบอัตโนมือนะฮะตัดแสงโดยแป๊กนะฮะตัวนี้เนาะแล้วก็ด้านบนเพดานรถนะฮะไฟส่องสว่างสีส้มนะฮะแล้วก็ช่องเก็บแว่นนะฮะตัวนี้มีมาให้ทุกรุ่นเลยนะฮะสำหรับช่องเก็บแว่นเนาะตั้งแต่เกรด LDA ขึ้นไปนะฮะกระจกนะฮะนี่แผ่นม่านบังแดดนะฮะตัวนี้ก็จะมีกระจกติดมาให้เหมือนกันนะฮะสำหรับเจ้าเกรด LDA นี้นะฮะ จะยังไม่มีไฟนะตัวถ้าเป็นเกรด Z ขึ้นไปจะมีไฟส่องสว่างสีส้มสี warm light ตรงนี้มาให้นะฮะ อันนี้มีให้สองฝั่งเลยนะครับสำหรับกระจกมอง กระจกส่องแบบนี้นะฮะ เพดานนะฮะก็จะเป็นสีโทนสว่างไฟตอนกลางนะฮะแล้วก็ช่องเก็บของสัมภาระนะฮะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับช่องเก็บของสัมภาระนะฮะมีมาให้ตรงกลางนะฮะแล้วก็ที่วางแก้วเนาะตัวนี้เกียร์ออโต้6 speed นะครับสามารถ manual เกียร์เองได้ด้วยนะฮะนี่มีระบบ manual เกียร์เองนะแล้วก็ตัวนี้นะฮะแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะช่องหน้าจอ touch screen นะฮะของตัวนี้7นิ้วนะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะฮะแอร์ manual นะฮะแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าเนาะแล้วก็ เบาะนะฮะภายในตัวรถของตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะสีดำนะฮะเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ลวดลายของตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ลายใหม่นะฮะลายใหม่ของตัว 2023 แล้วก็จะได้ลายลวดลายแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ แบบนี้เลยเนาะสำหรับเจ้าตัว LDA นะฮะจะยังไม่มีปรับสูงต่ำนะตัวนี้ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะแต่สามารถปรับเดินหน้านะฮะถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงเอนนอนได้นะฮะไม่สามารถปรับขึ้นสูงต่ำได้ต้องเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะถึงจะปรับขึ้นสูงต่ำได้เนาะ อ่ะไปดูตอนหลังกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับตอนหลังก็เหมือนกันเลยนะฮะบุผ้าทั้งคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวรองแขนนะฮะเบาะนะฮะแล้วก็ เบาะสามารถเปิดได้นะฮะตรงนี้นะ เปิดพับเบาะได้นะฮะด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์นะใช้ standard แม่แรงนะฮะต่างๆอยู่ด้านนู้นนะฮะนี่นะฮะอันนี้คือได้ทุกคันนะ แบบนี้ได้ทุกคันนะฮะก่อนรับรถนะฮะเช็คด้วยนะฮะว่าของอุปกรณ์ครบไหมเนาะแล้วก็ตัวเบาะด้านล่างนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันเนาะนี่เปิดนะฮะจะมีเชือกอยู่ก็สามารถดึงเปิดได้เลย จะมีช่องเก็บของซ่อนอยู่นะฮะเผื่อใครเอาไปซ่อนอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ หรือว่าซ่อนเงินซ่อนอะไรได้หมดเลยเนาะคอนโซลตรงกลางก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้นะฮะนี่ แต่ยังไม่มีช่องแอร์หลังนะสำหรับรุ่น LDA ถ้าต้องเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะ ถึงจะมีแอร์หลังมาให้นะ ก็จริงๆ อุณหภูมิของแอร์ตัวรถเนี่ยแอร์คู่หน้าอย่างเงี้ยก็สามารถปรับความเย็นเย็นได้ทั่วทั้งคันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็สตาร์ทรถไว้นะ อุ่นเครื่องรอลูกค้าเนาะแล้วก็ สำหรับรุ่นนี้นะฮะใครที่บอกว่ามีงบจำกัดนะ อยากออกรถไม่เยอะแล้วก็ผ่อนไม่แพงก็ LDA ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะ เพราะว่าค่อนข้างจะครบนะฮะออปชันก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ ที่ต่างจากตัว Z อีกตัวหนึ่งก็คือก้านปัดน้ำฝน อันนี้ก็จะเป็นก้านปัดแบบธรรมดาเลยนะฮะก้านยกแบบธรรมดา เสาอากาศเหมือนกันนะฮะเสาอากาศเป็นแบบเสาอากาศธรรมดานะฮะเหมือนกันเลยตัว Z ก็ได้เหมือนกันตัว M ตัวท็อปก็ได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่า LDA นี่ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วนะฮะก็สำหรับใครที่มีงบประมาณนึงนะฮะไม่อยากผ่อนแพงมาก หรือว่าไม่อยากใช้เงินรับรถมากก็รุ่น LDA นะฮะตอบโจทย์เลย 875,000 บาท แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา 840,000 บาทนะฮะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะมีสีสีให้เลือกสีขาวมุกเพิ่ม 7,000 บาทนะฮะโทรเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ 096 435 5501 นะฮะแล้วเจอกันที่โชว์รูมครับสวัสดีครับ